สวัสดีครับ เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Toyota Vellfire นะครับ คันนี้นำเข้านะครับ เป็นตัว Vellfire ตัวใหม่ไฮบริดนะครับนำเข้า จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้า ออกมา สองวันนะครับ ก็เอารถมาเคลือบแก้วปกป้องสีรถกับเคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ เรามาดูความงามได้นะครับ ดูบนสีรถครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ คันนี้สีถือว่าเป็นสีรถที่นำเข้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นสีคุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีมากๆนะครับ ก็มันก็การปรับสภาพผิวสีก็ต้องค่อยๆปรับเพราะรถเป็นรถสีดำคันนี้ใช้เวลาทำอยู่มาสองวันนะครับ ลูกค้ามาทิ้งเมื่อแต่เมื่อลืนนะครับ วันที่ สิบ สิบสี่นะครับ วันนี้สิบหกแล้ว นะครับ ก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ รอลูกค้ามารับรถนะครับ สำหรับเคลือบแก้ว DuPont HyperCoat เนี่ยจะมีคุณสมบัติเด่นคือ มันมีความลื่นสูงนะครับ มีความลื่นของการหยดน้ำเนี่ยสูงมากนะครับ แล้วก็มีการลื่นของเวลาที่มีอะไรมาติดเนี่ยจะล้างออกง่ายนะครับ อันนี้คุณสมบัติเด่นของ DuPont HyperCoat ให้ดูความงามอีกทีครับ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนำรถมาปกป้องผิวสีนะครับ ก็สามารถ นำมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ ก็จะดีหลังจากออกมาเนี่ยก็อย่าปล่อยไว้นานครับ เอามาปกป้องไว้เลยเวลาโดนอะไรจะได้ออกง่ายนะครับ นะบางคนนี้ปล่อยไว้จนมันโดนอะไรไปแล้วออกไม่ได้แล้วเนี่ยถึงจะมาทำ ก็อาจจะเสียความรู้สึกไปบ้างนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก หก เก้า เก้า นะครับ หรือที่ ไลน์ ดีนะครับ D U P O N T แล้วก็ H ฮ่องกง C Cat DuPont H C นะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 DuPontHyperCoat ดอท คอม นะครับ สอบถามมาได้เลยครับ เราจะให้ข้อมูลที่เป็นความจริงกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ